โอ้
โอ้
วันนี้
โห
รวย
ได้เงินเก้าพัน
ได้จากฟาร์มส่วนใหญ่เลยนะ
โอ้แครนเบอรี่
สุดยอดมาก
โอเค วันที่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบ
ถอน
เอ้ยวันที่
สอง
เงินถอนทุนคืนเร็วมาก
สอง ถอนทุนคืนอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวนะแต่ละคนนี่คือยังไงเนี่ย
ทำไมเหรอ
ไม่ได้หาตังค์เลย
มา
<laughs> มีแต่เรามีแต่วายกับแยมของเรา <laughs> แล้ว
ใจหาจากไหนก็ขายปลาอย่างนั้นเดียว
อืม
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงคุณกิฟแซนเขาช่วยเหลือปฏิรัตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาก็คงจะส่งตังค์มาให้
ฮะ
สักวัน สักวันหนึ่ง
ไปที่ไหนนะ
มุกใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมปฏิรัต
นั่นมุกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เนี่ยฉันเขาไม่ออกความคิดเห็นนะ
อืมโอเคพรุ่งนี้มันเกิดรีอา
ไม่ออกความคิดสมควรไม่ออก
ไปทำธุรกิจค้าไม้ของเราต่อ
มาแต่ วันนี้
ธุรกิจค้าไม้
วันนี้เพลง
ค้าไม้เถื่อน
เราเอาเมล็ดมาต้นไม้ก่อน
วันนี้เราก็ยันบัฟเอ้ย
โอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้ข้างล่างกันนะเจอกันเกมนี้
วันนี้เราก็ยันบักเพลงไม่มา
ก็
เหมือน
บ้าน
ก็
กัน
นี่คุมมาสีฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ยเนี่ยเข้ายากแม่ง
บักเพลงไม่มาก็เสกเพลงเองเลยโซละตามสบายเลย
ก็วนรอบแรกคุณก่อนนะครับหนึ่งรอบอุ้ย
โอ้
โอ้โ
ซาวมาซาวมาซาว
โห
ห
มางูซาวมาแล้ว ดึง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 
ดาวไม่มาผมได้ยินเสียงรถน้ำ
ผมไม่เจอเลย
ผมมาตรงรถเมล์จู่ๆซาวก็มาอุ้ยอะไร
ก็รู้นะ
ฮะ
ผมมาตอนที่เดินมาตัดไม้เนี่ย
ว่าตอนตัด ก็รู้นะว่าตอนตัดต่อ
อะไรวะเนี่ย
เออ
นี่มันจะสะดวกดีในการใส่เพลงเอง
ว่า ผมได้ของมาแปลกๆชื่ออ๋อนี่ไม่น่าเกี่ยว แต่ข้อมูลมันแปลกๆดี
ดู
อาร์ติแฟกต์เฉยๆมั้ง
คุณกิฟ
นี่คงมีกระปะอยู่ในบ้านเหรอ
ฮะ
คุณกิฟ
และคุณเนี่ย
โอ้ย
คุณกิฟเราไม่มีไก่ที่มันออกไข่สีน้ำตาลเลยเหรอ
โอ้ย
เออนั่นน่ะดิเราก็งงเนี่ย ซื้อแล้วมันก็ไม่มีไก่สีน้ำตาลเลยอ่ะ งงมากอ่ะ
มัน มันคือฟุกมันต้นฟุกออกเองเหรอ
ไม่นะ
พุกกะล่อนนะ
เดี๋ยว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 ไม่ต้องพูดถึง
เดี๋ยวนะ
เราก็ยังงงๆอยู่เนี่ยโซละ
ชื่อนี้ครับ ไม่เกี่ยวครับ
แหมชอบเขาเลย
ทุกวันนี้แบบ
ชอบเขาอะไรผมหมายถึงว่าผมไม่ไม่ไม่รู้เรื่องไม่มีส่วนรู้เห็นกับคดีนี้ไม่เกี่ยวกัน อยู่ดีคนเดียวพูดขึ้นมาทำไมคนแบบนั้น
ก็ฟุกไง
อะไรพูดถึงอะไรวะเนี่ยงง
นี่มุกหรือเปลือกหอยครับ
พอดีคุณครูเขาเป็นคู่เกย์กับเขาอยู่
คู่กงคู่เกย์อะไรคนเดียวเพอร์เจอร์นะ
จะว่าไปไม่ได้ไปหาวิสาเลยไปหาเลยดีกว่า
อ๋อพ่อมดนะ
ดูซิมันจะมี
เข้าไประวังต้องใช้เสียงดุดันนะ
เข้า คือเข้าไปทุกวันเนี่ยเพื่อแบบจะดูว่ามันมีเว้นความสัมพันธ์อะไรกับวิสาไหมแต่ก็ยังไม่เคยเจอ
จีบ ตลอดเวลา
ทำไมในตู้ของคุณครูมันถึงมีปลาเยอะจัง
อืม
ก็ตู้ผม
ตัว
ตู้ปลาตู้ปลา
ยืนมองตู้ปลาตาเป็นมัน
ตู้ไปรษณีย์ด้วยนะใครเครียดทำอะไรใครเครียดแค้นมาคุณครูเอาปลามาสาปแช่งนะคะ
โอ้โห
ก็ปล่อยไว้งั้นแหละให้มันเป็นแบบว่าที่พิพิธภัณฑ์ดูแลปลาไป
บูชาปลา
จะปลาไหนไฟแรงเวอร์ก็มาได้หมด
ว่ายังไงครับท่านวิสาทไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะ อ้าวเหรอเราไม่ได้เจอกันนานขนาดนั้นเลยเหรออ๋อพอดีผมไม่ได้เล่นเกมนี้ติดต่อกันนะก็เลยลืมไปแล้วว่าท่านเป็นใคร พูดอย่างนี้นี่
อ้าว
อืมเรื่องมันเศร้า
หาเรื่องก็ใช่ไหมเจ้าอยากจะถูกสาปด้วยเวทมนต์ดำข้าเหรอ อามนี่พอเชียมพิฟัง
นี่โรบินไม่มาทำงานเหรอวันเนี้ย
ไปแล้วครับ
เราได้ไม้มาแล้วเรากำลังจะเอาไม้ขึ้นไปทางไหนวะ
นั่นสิทางไหนนะ
อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออมีป้ายอยู่มีป้ายบอก ไขผิงไฟอะไรแถวนี้
เย็นดีนะ
ใช่
โอ้
เย็นมากเย็นกว่านรกนิดเดียว
เก็บแต้ม
อืม
เอาแล้วเราไปใส่ที่ผิดซะหน่อย
อ้าว มีคนโดนเนทเหรอ
โดเนทอะไรเหรอครับ
ไหนคะ
ตีฮิสตริกแฮนด์แอค
เกมบุรีพิมพ์ A A A S นี่คืออะไร
เอ๋
เดินด่วนแล้วนึง
มัน
เป็นเศษซากขวาน
มันพลาด
เอ้ยใช่ขวานถูกแล้วอ๋อเนี่ยมีแล้วจริงด้วย
คุณได้รับข้อความใหม่
อะไรแบบ
มันคือเศษหินแหละง่ายๆ <laughs> ทิ้งก็ได้
เศษหิน
เอ้ยขายก็ได้ขายก็ได้ จะได้ไม่เกินสิบจี
เศษหินก็มา
ถ้าว่าไป
ไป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 
หมด หมดฟริตเสร็จแล้วนะโอเค
โอ้ อ่าเอา ฮะหนังสือเก็บไม่ได้นี่คืออะไรวะฮัลโหลออกได้แล้ว
เออนายให้นายให้ปลาแซลมอนฉันกินเหรอเนี่ย
โรบิน โรบินนี่ไปตัดไม้แล้วสิบอันเนี่ย
ใช่แล้วนากิโตะ
อยู่ที่หายไป
โอ้โห
โอ้ตรงนี้หนอนเต็มเลย
ไว้คราวหน้าให้ส่งให้แล้วกันโรบินคราวนี้ไม่ว่าง
ตัดไม้อยู่ใช่ไหมคุณครู
รอบนี้ปะการังเพียบเลยฮะ
โอ้หนังสืออีกแล้วหนังสือเต็มเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่หนังสือที่สำคัญ
ไม้ข้างล่างมีแค่นิดเดียวใช่ไหมล่ะจะหมดแล้วใช่ไหม
มันมีแต่ตรงนั้นแหละไอ้ตรงสิบสองอันที่คุณบอกอะตรงข้างล่างมันไม่มีเหลือแต่ตอ
เดี๋ยวแต่ต่อ
มีแต่ตอมีแต่ตอตอเล็กตอเตี้ย เอ้ยตอเตี้ยกับตอสูงอะมันตัดไม่ได้คุณ มันไม่ใช่ต้นใหญ่อะ
แต่ละ
อืมเงียบ
เฮ้ยนี่ไงผมยังเหลืออยู่ต้นหนึ่ง
อืม
โอ้โห หมามืดนี่หว่า
โอเค
ดอกเลย
ตอน
ปลาอะไรเนี่ยอยู่ในทะเลมันไม่น่าจะมีปลากินนิ่มขนาดนี้นะ
แบล็คเบอร์รี่ พ็อปพัท
ดีเท่าไหร่นะไม่มีปลาไปเล่นยากมากระโดดกัด
อ๋อซาดีน
เร
คอ
น่าจะขายได้ราคาดีอยู่ เนื้ออาจจะคล้ายปลาทู
ปิรันย่านะ
ฮะ
ปิรันย่านะ
เออแต่ปลาทูญี่ปุ่นอร่อยจริงๆไม่เค็มด้วย
เออโคตรชอบ
ปิรันย่ามันเป็นปลาน้ำจืดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ไม่รู้แต่มันแดกคนได้
หรือน้ำเค็มนะลืม
คุยคุยลูก
แต่อะไรนะคนที่เขาอาศัยอยู่ใกล้ๆกับจุดที่ปิรันย่ามันเยอะๆเขาก็จับปิรันย่ามากินเหมือนกันนะ
อุ้ยสวัสดีนะคุณสวัสดีแอ ไปจู่ๆแล้วคุณก็ทะลุผ่านเอาไปไหนไปไหนแล้วคุณไปไหนอ่ะ
อะไรนะ
เออ
ทะลุผ่านบ้านกี้ไป
อ๋อคุณครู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 มาแถวเหมืองดิแถวเหมืองมันมีต้นไม้
ครับ
อยู่อ่ะ
What the hell อ๋อถ้าหายด้วย
ผมอยู่ในเหมืองครับผม
แถวเหมืองแล้วเดินลงมาลองเดินสำรวจมันมีต้นไม้ที่ยังไม่ตัดอยู่ เอ้นี่คุงจ้างโรบินแล้วจริงๆเหรอเขามาโป๊ะโป๊ะยังไงเนี่ยคุง
ไม่ ก็เจ็บไปหมื่นหนึ่งแล้ว
เอ๊ะบ้านใหญ่แล้วเลยเหรอบ้านนี้คุงใหญ่เลยปะ
ไม่
เอ๊ยยังไงมันโกงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้สามสามวันรถจะมาพรุ่งนี้เขาบอกว่างั้น
อ๋อเหรอ
ทำไมเขายังอยู่ที่นี่อยู่เลยอะไม่เห็นมาทำงานเลย
ไม่รู้
เอ๋
จะบอกนะว่าเจ๊แกโกง
โรบิน เฮ้ยแอบพี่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 มานี่มา
เงี้ย
แถวตรงไหนนะแถวตรงเหมืองมีต้นไม้อะ
ใช่ลงลงลงมาจากเหมืองอะเดินลงมาเรื่อยๆอะ
เดินลงมาเรื่อย
กดข้อสองใช่ไหมครับตอนที่ไปคุยกับโรบิน
เออข้อสองค่ะแล้วก็กดอัปเกรดเนาะ
ๆโอ้ เจอละเอ้ยเจ้า
มันทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
ตัดไม้
ตัดไม้ร้อนเสียงแบบเหมือนกำลังเตะต่อยไม้อยู่ เอ็นใช้ขวานหรือใช้
ใช่ใช่
ใจจังว่า
มือ
ฝึกวรยุทธ์อยู่ฝึกวรยุทธ์อยู่
มันจะโค่นเมื่อไหร่
โคตรแล้วโคตรแล้ว
งงจัง
มีอยู่อันเดียวไม่ใช่เหรอต้นไม้ โอ้แถวบ้าน
ทูน่าโอ้โห
เดินไปไหนเพื่อน สวัสดี
คุณกิฟอยากกินโอโทโร่ไหม ได้ทูน่ามา
ไหนคงเห็นปะ
อืมอืม
ตอนนี้สี่โมง
อ้าวเดี๋ยวนะ อ่า
ยังพอแจกของคนได้อยู่มั้ง
เอาไม้ให้นาง
อ้าวกดคุยคุยมัน
เอ้ย
ตอนนี้ปิดร้านแล้วเหรอ
ยังไงคะ
มันมีแต่กดไปคุยไปมีมีแต่เมนูซื้อของเดียวไหม
เอากำ
เอ๋ แสดงว่าอัพแล้วแต่ว่า
รอมาพรุ่งนี้
ต้องรอสามวันโดยอ๋อใส่บ้านเพื่อนคือจะไม่มีแอนิเมชันโปโก้แต่ต้องรอสามวันจะเสร็จอัตโนมัติละมั้ง
น่าจะใช่
เป็นไปได้ครับผม
อืม
ต้องรอดูสามวันเนาะเขาบอกสามวันใช่ไหมในหู
บอกสามวันใช่ฮะ แต่ทำการโทรจิตในสามวัน ไม่ต้องไปแตะต้องมันก็สร้างได้
เอ้ยกลับไปแช่บ่อน้ำพุร้อนเดี๋ยว
โอ้เจ๋งดีเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไม่ สร้างโป๊โป๊
แล้วถ้า
อืมไม่ออกแนวไม่เจ๋งออกแนวโกงมากกว่า
ปรอกปอก
แนวโกง
ขี้เกียจคนคนขี้เกียจใส่โค้ดเลย
<laughs>
โกงตายทะลุตาย
โกงปูทะลุปู
โอ้สวัสดีครับลุง
อ่ะมีจดหมายด้วยฮะ
โอ้สวัสดีนะฉันคิดถึงนายเสมอเลย
อะไรจุด ขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ
โซลาเพื่อน stamina ในบทบ้างไหมตอนตกปลา
วันที่ห้า
ไม่
วันเทศกาล
สุดยอด
ให้อาหารดวงดาว หนาว
นะนี่
นะ
ฮะดวงดาวหนาวได้ด้วยเหรอครับ
winter หมายถึงว่าไอ้น่ะฤดูหนาว
ฤดูหนาวทำไมเรียกดวงดาวหนาว
ดวงดาวฤดูหนาว ตัดเขาว่าฤดูออกไปไงขี้เกียจพูด
อืม
พรุ่งนี้วันเกิดลีอา เจ้าชอบอะไรกิ่งไม้ใช่ไหม
เดี๋ยวชอบสลัด
สลัดเหรอ
สลัด ทำไงผักผักผักรวมกันได้
ซื้อเอาที่ ลุงกัดได้ค่ะ
แล้ว ของอย่างอื่นอะ
ถ้าไม่รู้เท่าไหร่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูตอนนอนก็ได้
พวกผักพวกอะไรเงี้ย โหวิ่งไปอย่างไวเลยกว่านี้
The Fat
ว่าแต่มันสามารถอัปเกรดพร้อมกันหลายคนได้หรือเปล่าบ้าน
น่าจะได้นะ
ลองไปคุยแล้วกันมันจะมีขึ้น
เดี๋ยวลองเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกัน
แต่ไม้มันหมดอ่ะเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบใช้ทีต้องสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย
อ้าวเหรอ
อ๋อใช่ไม้หมด
โคตรเยอะ
นายพยายามทำอะไรกันแน่โอไมเอวะโซละ
ก็อัพบ้านไง
โอ้
นายไปทำบ้านทำไมบ้านทำอะไรผิดนายถึงต้องไปทำมัน
ทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นหรูขึ้น
อืมอืม
มีครัวใช้ด้วยจะได้ไม่ต้องเดินเข้าครัวคุณกิ๊บบ่อยๆ
ใช้ครัวเกมบุรีแหละดีแล้วลำบากหน่อยแต่คุ้มค่า
แกไม่คิดจะอัพบ้านใช่ไหม
ครับทำไม
พูดนะ
โอเคโอเคงั้นไม่ต้องอัพนะโอเค
คุณแล้วนะคุณรีบเร็ว
อย่างไวเลย
คุณแล้วนะ
คุยคุยเลิก
นี่เมล็ดต้นไม้เมล็ดต้นไม้อยู่ไหน
ไม่รู้
นี่ปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊กเมล็ดเมเปิลเคร
คุณเอาไปปลูกไว้ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่คุณบอกว่าจะทำอะไรนะขายเปิดอะไรนะจากขายต้นไม้
เราจะขายต้นไม้
ใช่เปิดเอาไว้แบบฤดูไม้ผลิรับรองมันก็ต้องแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแน่นอนตัดต้นไม้กันให้อ้วกเลย
โอ้รับรองว่าเหนื่อย
ตัดจน
เหนื่อยแน่ๆ
ประเด็นคือมีขวานอยู่
เราทำ
<laughs> ไม่กี่คน
เรากำลังอัปเกรดขวานอยู่ฮะ
แต่ไม่เป็นไร มันเป็นหน้าที่ของผมที่ผมต้องรับผิดชอบการตัดไม้คือภาระที่ยิ่งใหญ่และหน้าที่อันใหญ่ยวก
ยวกด้วยนะ
เออไม่ใหญ่ยิ่งใหญ่ยวกกันเลยพูดแล้วหิวพริกหยวก
เกี่ยวอะไรกัน
เอออยากกินไปหยวก
แล้วทำไมถึงเป็นแค่พริกหยวกเนี่ย
พริกหยวกแบบใส่ พริกหยวกใส่ผักนี่โอ้โหสุดยอดใส่พวกผัดผักนะโอ้ยอร่อยสุดยอด
โอ้นอน
ใส่ตับด้วย
โอ้นอนดีกว่าไปรัดเดี๋ยวหิว
เออนั่นดิเนื้อเน้นๆเลยตับเนี่ย
นะ เนี่ย
ละลายในปาก
จะกินสปาเกตตี้ทุกวันนี้แล้วเออเรื่องของเองกูนอนละ
โอ
ตอนนี้ได้ตังค์
้ปากกาลัง
อืมเท่านี้
อะไรอย่าง
น่ารัก
ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสาม
นี่มีเมื่อกี้มีมนุษย์ต่างดาวด้วยอ่ะเมื่อกี้
นานี่มนุษย์
นะ
เห็นปะ
ต่างดาวไหน
อ๋อ Easter egg เหรอ
มียู
ไม่เห็น
เอฟ โอ บินผ่านหน้าจอเราไปอ่ะ
อ๋อยู เอฟโอบินผ่านแสดงว่าต้องมีอะไรลงมา
เอ๊ะ
น่าจะ
แถวบ้านเราได้เลย
ดวง
ว่าไปรัดนายเห็นอะไรไหม
เป็นแค่คนเดียวคนเดียวเหรอ
เอ๊ะฉันมาแต่นอน
เป็นแค่เจ้าของเซิร์ฟเหรอ
ไม่รู้นะมันตอนตอนกำลังกำลังจอจะกำลังจะดับมืดไปเมื่อกี้เวบหนึ่งอ่ะ
แต่ละคนเห็นไม่เหมือนกันครับ
ไม่เห็น
อ๋อ
ถ้าไม่รีบกดคลิกไปจะเห็นมันบินผ่านไปอ่ะ
ไม่ ไม่เห็น
แสดงว่า เฮ้ยมันต้องมีอะไรร่วงลงมาแน่เลยถ้าอย่างนี้
แปลว่ามีมีของเหรอนี่คือสุ่มจุดจุดตกเหรอเล็กหรือ
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะแค่น่าจะแค่
เปล่า
Easter egg เล่นๆมั้งคนฝรั่งเขาเอาจริงเอาจัง Easter egg เกี่ยวกับเอเลี่ยนจะตาย <laughs> แต่ละเกมที่มาจัดทานฝรั่งนี่เขาแบบมีแต่เอเลี่ยน
สลัดนะ
<laughs> Easter egg เขาอะแง่อากิ
ถูกว่าสลัด
ให้ของขวัญ
เมื่อกี้ทำเจไหมไหม
ฮะ
สลัดสลัด
ไม่เออทำไม่เป็น
อ๋อไม่เป็นละ
มาเห่ามาเห่า
สลัด ติไม่
มา
ม
ค่อย
เห่ามาเห่า
ี
ทำ
มาเห่า
บีท tomato นี่มะเขือเทศแล้วก็
โตเมโต้ชีส
beet beet อันเดียวเหรอ beet หมดแล้วเหรอคุณกิฟต์ อ๋อมีอันนี้ติดดาวไหมโอเค
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปตัดไม้ต่อละ
บีดมันชอบเหรอคะ
ไปเป็นทำสัตว์ไงสัตว์ผักใช้ beet กับ tomato มะเขือเทศ ไม่ก็มีอันอื่นน่าจะเยอะกว่านี้
โอ้
แล้ว
มี leek dandelion กับ vinegar สลัดก็ได้อีกแบบหนึ่งสองแบบ
ลีด
เดนเดเลียนไอ้ดอกไม้ฤดูแรกอะ
เดนเดเลียน
ดอกไม้ฤดูแรก
อ๋อ
กับพืชฤดูแรกไอ้พืชขาวๆอะหัวฤดูแรกแล้วก็ไอ้ที่หมัก
แล้ว
vinegar มันจะมีใช่ไหม
เมเนกา
เป็น
ตัดไม
เว้เนกาเวเน
ไว้ตู้เย็นโอเค
กาคืออะไรอ่ะ
นี่
เขาเรียกว่าอะไรอะอ่ะไม่ไม่ขึ้น
นี่นี่
item เว้ย
เอ้ยไม่ปลดล็อกเมนูหรือเปล่าคะ
อ๋อนี่น่าจะยังไม่ปลดล็อก
คิดว่าอ้าวซาวมาสักที
นี่
<laughs> อยู่เงียบๆ
แต่สัตว์
ดีใจด้วยนะ
ทุกวัน
น่าจะได้
โซละ
อ๋อดอกเดนเดเลียนแล้วก็แวแวไวเวเนกาโอ้
เวเนก้ามันไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรว่าเครื่องปรุงทุกอย่างผมจำไม่ได้
ดีนะ
ก็ว่าเอาเนยแพ้ง่ายสุดแล้ว
ยึบยึบยึบตัดไม้
ไม่ได้ปลดล็อกทำไม่ได้
แซนอาซอสมะเขือเทศโอ้ขอบคุณมากเลยนะ
ตัดไม้จ้า
เอาเนยแพ้เลยอ่ะ
เหมือนแพ้มีเยอะไหม
ไปดูครับผม
โอ้ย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 เกือบโดนน้ำมันเลยตอด
นี่จ้า
โอ้ ย โอ้
มีสองอัน
อืมผมเสียสละเอากิ่งไม้ให้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นานี้
โอเมวะโมชินเตรุ
เฮ้ย เอ๊ะมันน่าจะมีอีกนะ ตอนแรกแอบไปกินเปล่าเนย
มีอะไรเหรอ
เดี๋ยวนะใช่เหรอ
เนย ไม่กล้าปลูกต้นปลูกเมล็ดต่อแล้วไม่รู้ว่าพืชฤดูนี้มัน สมุนไพรฤดูนี้มันโตกี่เดือนกี่วันน่ะ
น่าจะเจ็ด หรือเปล่า ตอนนั้นไม่น่าพอแล้วน่าจะเจ็ด
ไม่เจ็ดก็ไม่พอละ
โอเคผมเปกิ่งไม้แล้วไม่เป็นไร
เปกิ่งไม้
นางชอบกิ่งไม้เหรอ
ไป
ก็ชอบไงไม่ได้ไม่ไม่ได้รักเฉยๆก็เปทุกวันนะ
เปกิ่งไม
ไปกินไม้
้
เอากิ่งไม้ไปนี่ไงกูติดดาวแล้วโอ้อะไร สติ๊กคู่โอ้โหโอเคขอบคุณมันเกิดฉันนะเนี่ยขอบคุณมากมากเลยนะ
ครูจะมาให้ไหมครูอยู่ไหน
ห้า ห้าคนปะ
โซล่าอยู่ไหน
เราเอ
หัว่ใจ
อ กำลังจะขึ้นไปบนบ้าน
เขาอยู่ที่ไหนนะ
อ๋ออ๋อหัวใจห้าดาว
อยู่ข้างล่างอยู่ตรงร้านขาย
อยู่บ้านเขาไง
วัว
แล้วขายวัว
โอเค
เออเดินแล้วเดินลงมานิดนึง
no message โอ้มีข้อความใหม่คุณได้รับข้อความใหม่
อ่าอยู่ร้านขายวัวแล้วแล้วไงต่อ
เดินลงมานิดนึง
อีกบ้านนึงไงครับบ้านข้างๆอะ
มาด้านล่าง
อ่ะเจออีเวนต์เลยเอ้านี่คุงกำลังเดินวนๆในตอนที่นางกำลังตอก โอ้คิบุริเข้ามาสิแล้วเอาแล้วดิวคุงที่อยู่เมื่อกี้แล้วนะ
โอ้ผมก็เจออีก ผมก็อีกอีเวนต์หนึ่ง <laughs> เคล
เดี๋ยวนะเอาอะไรเอาอะไรให้ดีนะเนี่ย
กี่ครั้งแล้วเนี่ยที่ฉันกิ่งไม้
โซล่า คุณครูรอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะเจออีเวนต์ด้วย <laughs>
บอกคุณว่า ใช่ พี่เอจะมาสุข
ยินดีต้อนรับจ้า
เมื่อกลับไปที่บ้านในเมือง
ค่ะ
เอ๊ะ
อะไรเหรอ
อ่ะ เอ๊ะ
เออเข้ามาก่อนสิ
แต่โทรเรียกฉันสิ
อ่ะ
ฉันกำลังลุกทำรูปปั้น
อ่ะ
อีเวนต์
คุณครูอยู่
เออ
รวมๆกัน
เออเออเออ
ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอเลยขาดเลยนะวางสาย
เออ โอ้ โอ้
ปล่อยคนอื่นเขาพากไปขอเราดู
วันนี้ครูเห็นมีคนวางสายด้วย
คืออีเวนต์ของของผมมันน่าจะข้ามคุณที่อีกขั้นหนึ่ง
ขอ
เออ
และคุณคุง
perfect and
เอ๊ะอะไรแล้วเนี่ย ให้ตอบอะไรดี
ตอนนี้ฉันร้องไห้ในมือถือใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย โอ้นะ แต่ก็ได้ยินเธอตะโกนใส่เขา นั่นเป็นแฟนเก่าของฉัน ไอ้คุณครูมาแฟนเก่าแฟนเก่าคุณครูเข้ามาใช่ไหมคือแล้ว
นี่นะ
เออ
เออแล้วเห็นคุณครูเดินเดินดึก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 แฟนเก่า
ขออ่าน
ครูเป็นแฟนเก่า
ขออ่านข้อความก่อน
ไม่บอกดีกว่าพูดแล้วเห็นข้างหลังเขาแบบเป็นคนบ้าภาพดีๆกัน
ครูทำอะไรบนเตียง
คนบ้า
พวกเราเคยอยู่อพาร์ตเมนต์ด้วยกันนะเนี่ยในเมืองอะ
เขาเนี่ย
เป็นงานแปลกๆเขาเตียงเฉยขึ้นแล้วเนี่ยใช้เวลาทั้งคืนในการทำ
ดูครู
เสียปะบางอย่าง
ขายในเมืองขายในอินเทอร์เน็ตดูอ่ะ
โอเค มีเวลลี่เมน
เออ
อืม เป็นไอเดียที่ดีเลยเนี่ยเอางานขายในอินเทอร์เน็ตแต่ใช้คอมไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนนะจ๊ะเนี่ย
เออ some your way of nagging me to go back to school
ขายใน Shopee Shopee อ่ะ
ช้อปปี้ช้อปปี้เออ
ขอบนแล้วกัน
เออเว็บ Shopee ขายขายของอ่ะขายง่ายนะ
บอกให้ฉันกลับไปเรียนแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทำยาแทนอ่ะ หรืออะไรก็ตามที่ที่ได้ตังค์เยอะๆอ่ะแทนที่จะทำศิลปะ ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียที่จะช่วยอะไร
อ๋อขอบคุณแต่ละคนขวัญวันเกิดอ่ะคุณแมงกู
save up เออใช้ชีวิตแบบปกติอะไรเงี้ยก็ว่าไป
ขอบใจบ้างเด้อ
ไม่นางปะ
ควรขายทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าโชว์ในเมือง
ได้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 
แต่ฉันไม่ชอบแต่ทั้งคู่คือ
ดี
ขอบใจมากนะ
สองสอง choice เนี่ยเป็นอีเวนต์ต่างกันในตอนตอนเขาผ่านไป
เจออีเวนต์แน่ๆนั่นไงเจอนะคุยโทรศัพท์แล้ววิงครูยืนอยู่
ท้ายๆอ่ะ เจอ อีกอีเวนต์หนึ่งโอเค
คุณกิฟต์ให้
อีเวนต์เดียวกันดิคุงละ
คุณกิฟต์ควรขายควรให้เขาไปขายในเมืองหรือว่าขายใน
เฮ้ยเจอเหมือนกัน โป๊ก
แล้วแต่เด็ด
อินเทอร์เน็ต
โป๊ก
เอาที่ตัวเองต้องการเลยจะได้เจอคนละอีเวนต์
โป๊ก โป๊ก
มาเอาแบบสบายๆแล้วกันขายทาง
ก็ได้
เน็ตแล้วกันน่าจะ
I had to leave โอเค
เออว่าไงเธอ
ง่าย
ต้องไปแล้วแหละ
ขายในเว็บ Shopee หรือ Lazada เนี่ยขายไปเลยเนี่ย
ก็คือ
โอ้โหเป็น Shopee
เออ
อีเวนต์โอเคโอ้
หรือลาซาด้าได้นะ
choice เยอะมากเลย
ว่าไง
มันมัน
จะมีต่อไหมเนี่ย
เห็นกับตัวหรือเปล่านะไม่
น่ารัก จัง
it had to be done
โอ้โหดูทุบทุบงานศิลปะใหญ่เลย
อย่างนี้ก็ปกติแหละ
โอเค
ไม่
ยังดีนะไม่มีต่อ
แฟนแฟนเก่าแฟนเก่านายแฟนเก่าเธอโคตรแย่เลยไอ้โง่ไม่ you wouldn't you wouldn't have been better น่าจะอยู่ในเมืองน่าจะดีกว่านะใช่นิดหน่อยนะแต่ใช่แต่ธรรมชาตินะที่โอเค
กำลังรีบตามคุณครูไป
ช้อยแรก
กิปปี้ กิปปี้ไมแฮกิปปี้อะไร
ผมแปลไม่ได้เลยมีแต่คนพูดแทรกเลยช่างเถอะไม่แปลก็ได้
เราเราเรา
นี่ครูแปลเลยนี่ครูแปลเลยเนี่ยเรากำลังอยู่ตรงนี้ครูแล้วเรารอรอเลือกตามอยู่เนี่ย
เปล่ามันมี choice choice แรกคือเขาบอกว่าเรื่องที่ แฟนเก่าเขาบอกว่าให้แลกกลับไปทำงานอื่นแทนที่จะทำงานศิลปะไง เพราะว่ามันจะหาเงินได้ยากเนี่ยหรือว่าลำบากชีวิต
ใส่กันในเมือง
มีห้า choice ว่า
สงสัยอย่างหนึ่งว่าใครคือแฟนเก่าเขา
อยู่ในเมืองไม่บอกไงไม่พูดถึง
อ๋อ
ข้อแรกข้อแรกก็คือ ก็
No it had อะไรนะจ๊ะ
เออฮะ
อืม
ข้อแรกคือ ก็เราทำของเราไม่ไม่ต้องไปแคร์เขาก็ได้ ข้อสองคือไม่แฟนเก่าเธอโง่ ข้อสาม
อืม
อ่า ไม่ ฉันคิดว่าเธอคนอยู่ในเมืองมากกว่า
เอาต่อกันเลยเหรอ
ข้อสี่ก็ใช่ก็จริงนะที่เห็นกับตัวข้อห้า ก็จริงแต่ว่าเป็นธรรมชาติที่เราต้องคิดถึงตัวเองก่อน ถ้าถามเห็นกับตัวไหมที่ทำอย่างนี้ที่ที่ออกมาเป็นศิลปินแทนที่จะเป็นแบบหาเงินอย่างอื่นวิธีอื่นเนี่ย
อืม
ก็แล้วแต่ตอบเลือกเลย
หูตอบอะไรอ่ะ
แฟนเก่าเธอไม่โง่
เออ
<laughs>
<laughs> ดูดันดูดัน
ไม่หรอกแฟนเก่าเธอมันไอ้โง่
ดูดัน
ฉันเก็บตังค์ซื้อคอมพิวเตอร์อยู่โอเค เพื่อจะลองขายศิลปะดูผ่านเน็ตก็ได้อ่าฮะ มีเพื่อนอย่างนี้ก็ดีนะ
เป็นแค่เพื่อนเหรอเนี่ยเธอจ๋า
ช้อยสองไม่น่าดีช้อยสองไม่น่าดี <laughs> ช้อยที่ดีน่าจะเป็นช้อย
เป็นแค่เพื่อนด้วยนะ
อัน
เอาสวัสดี
ล่าง
แรกเหรอ
ครับคุณดิว
อันล่างเหรอ
ๆล่างก็ได้ไอ้บนก็ได้
แบบแบบเห็ด มันก็แต่ก็อันนั้นก็ธรรมดาที่จะเห็นแก่ตัวก่อนนะ
ล่างสุดอะที่สุด
อ้าวลางหายเลย
ข้อล่างสุดที่ผมคิดว่าจะข้อล่างสุด
อืม
อืม
แล้วข้อบนสุดก็ได้
กูเอามาห้าโมงเย็นเลยว่าเจอเฮล
กลางๆ แต่แรกแต่แรกข้อข้อกลางข้อกลางมันดูไล่กลับไปที่เมืองไม่ดีเท่าไหร่
โอเคป่ะ เออเราออกมาแล้วผ่านสอง
อยู่กันทางนี้หมดเลย
อ่าเรื่องราว สุดยอดมาก
เห็นก็ไม่มาขาย ต้นไม้ก็มีไหนโต กลับบ้านไปนอนดีกว่า
ไม่โตเลยมีแต่ตอนะ
กลับบ้านไปนอนเอเอดีกว่า
เอเอเฉย
เอ็น
สวัสดี สวัสดีชะนีโง่
อุ้ยมีผ้าบางอย่างนี่คืออะไรฮะคุณกิฟ
นะคะ
อันเนี้ย คืออะไรวะ
เอาไปทำกังหันได้เออแต่เรายังไม่รู้กังหันมันทำไปทำอะไร
กังหัน เอา ทำลมอับเจ็บลม
ปลาอะไรฟะเนี่ยสเตอร์เจียนมันอยู่บ่อนี้ด้วยเหรอโอ้โ
สวัสดีเจ้าหมา
แอบแอบ
หดิ้นแรงเป็นผ้าเลย
บุ๊บ
เด
บุ๊บ
เดเด
บุ๊บบุ๊บ
เด
บุ๊บ
เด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 
บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
อืม
เอาวันนี้ครูบุ๊บบุ๊บอะไร
บุ๊บบุ๊บมันบุ๊บรัวๆบุ๊บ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 
เข้าเหมืองแล้ว
ของเต็มแล้วเนี่ยอ๋อของเราเต็ม
เหมืองจ๋าพี่กลับมาแล้ว คุยคุย โอ้โห
ติดดาวทองเพียบเลยจนกระทั่งเต็ม <laughs> เต็มเลย
เลิศ
ไปขายซะมีเหล้าสี่ขวดตอนนี้โอ้โหมีอีกบุ๊บต่อบุ๊บต่อ
วุบวุบ
ปุ๊บปุ๊บ
อาดาเมนเทียมตัดไว้เบเนียมได้
เกี่ยวอะไรวะ
ใครอยากรู้
อีอี
เจอบันไดแล้ว
บุ๊บ
ลงมาคุยคุย
อะไรเป็นเทียมตัดขุยขุยได้
อ่าตัดได้อยู่แล้ว
โอ้โห
ตัดไม่ได้ก็แสดงว่าแม่งกากแสบ
ปึ๊บปึ๊บ เก็บตรงไหนไปแล้วบ้างวะทำไมมันเห็นต้มๆแค่ไม่ยัน
ไปเดี๋ยว บุ๊บบุ๊บหมดแล้ว
ต้มต้มตุนตุนต้มต้มตุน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 ต้มต้ม อะจับ
เก็บนี่ไป
โอ้ย
ด้านไก่นี่เอามา
อ้าวอ๋อ บันไดนี่เอง
ไฮโลไลปั๊มกิน
เฮ้ย
ดี
เฮ้ยทำไมต้มมันมันเผาเร็วจัง
ดีแล้วไม่ใช่เหรอที่มันเผาเร็ว
เราใส่หนึ่งวิคือได้เลยอ่ะงงอะไรเงี้ย้
โอ
บั๊กวะเนี่ย
อืม
ใส่ copper นะใส่
ยอดไปเลย
copper งง
อืม
ใส่ปุ๊บปึ้งมันขึ้นเสร็จแล้วอ่ะฮะ
คุณอาจจะไปอัพอ่าเอฟเฟกอะไรหรือเปล่าค่าสถงสถานะอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
ของเริ่มจะเยอะละ
ไม่น่าใช่นะ
แบบกดวิดีโอปุ๊บได้เลย โกงโปร
ถ้ามีกระดาษอ่ะอย่าเพิ่งขายนะ
ปลาผิด
กระดาษอะไรเหรอ
กระดาษม้วนๆอ่ะ
โอ้สเก็ตโน้ต
กำลังทำอยู่เนี่ย
เออมันถ้ามีถ้าถ้าได้อีกอย่าเพิ่งขายนะ
อืม
โอ้
อ้าวทำเสร็จแล้วด้วยเหรอ
อืมเราเก็บมาแล้วล่ะ
อุ้ยฮะ อ๋อตกใจนึกว่า monster ปล่อย skill แล้ว drop สเก็ตโน้ตมา drop จากหญ้านี่เอง
นันดา
แครอทแดกแม่ม เออ
คุณคุณกิฟผู้ถูกค้างคาววนเวียน
แตก
รู้สึกเหมือนมันตามหลอกหลอนเรามาสักพักใหญ่
มันตามมารอกมาร้อนทำลายชีวิต
อืม
อ่า
สี่ทุ่มแล้วนอนดีกว่าโอ้โห
สวยพี่สวย
หมอนเกิดอัดหน้าบ้านเลยโอ้โห
ดีใจด้วยพี่
นอนหลับปะปิรัต โอเค
แตกหนึ่ง